สวัสดีค่ะ มาดูนะคะว่า วันนี้เป็นวันที่อัดคลิปวันที่ 23 ตุลาคมด้วย <laughs> วันปิยมหาราชวันนี้นะคะก็เป็นวันดีนะคะที่ได้อัดคลิปนี้นะคะแล้วก็มีดอกไม้สวยๆด้วย แล้วก็ได้ใส่ชุดสีฟ้านะคะ ชุดสีฟ้าสวยนะคะก็คือเรามาดูนะคะว่ารักนะคะรักอวยพรกับเพื่อนนะคะว่า เพื่อนใน Facebook อะว่าคุณสมหวังแล้ว คุณสมหวังอย่างแน่นอน คุณสมหวังเรียบร้อยแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องอะไรเลยรู้สึกว่ามันได้อยู่แล้ว มันจะเป็นจริง มันจะเป็นจริงอยู่แล้ว คุณไม่ต้องกังวลใจเลย คุณมันมาแน่ แล้วทีเนี้ย คุณใช้ชีวิตตรงเนี้ยมีความสุขที่สุดเลย แล้วพอเวลาผ่านไปมันพอคุณมีลูก เอ้ยพอคุณตั้งท้อง คุณก็มีความสุขมากกับการตั้งท้อง พอคลอดลูกคุณก็มีความสุขมากกับการเลี้ยงลูก เฮ้ยเห็นไหมความฝันเราเป็นจริงแล้วอย่างเงี้ย เหมือนการที่รักนะคะอยากนั่งเครื่องบินเงี้ย มันก็ได้นั่งจริงๆนะคะอยากแต่งงานอยากมาอยู่ที่เมืองนอกก็ได้มาจริงๆอยากทำงานได้ด้วยตัวเองก็ทำได้จริงๆอยากเรียนภาษาจนจบก็ทำได้จริงๆสอบผ่านด้วยอะไรอย่างเงี้ย คือแบบมันทุกอย่างก็คือสิ่งที่เราปรารถนาก็คือความปรารถนาของเราไม่เกี่ยวกับคนอื่น อะไรเป็นของของเราก็คือของเรานะคะ คู่ชีวิตคนไหนที่เป็นของของเราก็คือของของเรา เพราะว่าเรานะคะจะได้ในสิ่งที่เรานะคะปรารถนา หรืออะไรที่เป็นของเราเราก็จะได้สิ่งนั้นนะคะอะไรที่เราชอบอะไรที่ปรารถนาเราก็จะได้ คนปรารถนาไม่เหมือนกันก็ผลลัพธ์ก็แตกต่างกันนะคะตอนนี้นะคะเราก็ยังแบบไม่มีแฟนค่ะ ไม่มีใคร <laughs> ไม่มีใครเอา แล้วก็ไม่เอาใคร <laughs> ก็ต้องศึกษาใจกันก่อน แล้วก็ต้องแบบ คืออาจจะเป็นคนที่ไม่ได้รักใครง่ายๆ แต่ถ้ารักรักแล้วอะรักมาก ถ้ามีความรักแล้วอะรักมาก แต่เป็นคนที่ไม่ได้รักใครง่ายๆ แต่ถ้ารักจะรักตั้งแต่แรกที่เจออะไรอย่างเงี้ย เหมือนแรกแรกพบอะไรอย่างเงี้ย ก็จะถ้าปลื้มก็จะรู้ว่าอ๋อฉันนี้ฉันชอบนะ ก็คือมาแบบตรงสเปคตรงใจอะไรอย่างเงี้ย ทั้งหลายอย่างเราก็จะรู้สึกว่า เอ้ยคนเนี้ยมันพาสนะ มันคลิกนะอะไรเงี้ย ตั้งแต่รูปร่างหน้าตาภายนอก แต่ถ้าแบบภายนอกแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบอะ ต่อให้ภายในดีแค่ไหนอะไรเงี้ย เราก็ไม่ชอบอยู่ดี เพราะเรารู้สึกว่ามันไม่พาส มันรู้สึกหยะแหยง มันรู้สึกแบบ ต่อให้ไม่แก่นะแต่เราก็รู้สึกหยะแหยง รู้สึกแบบ ยังไงไม่รู้อะ แล้วถ้าคนไหนที่แบบเด็กๆรู้สึกว่าชอบพาสอะไรเงี้ยแล้วก็โอเคเราก็ happy อะไรเงี้ยเราจะรู้สึกใช้ใจและ ให้ฟังเสียงหัวใจตัวเองว่าเรารู้สึกยังไงฟังความรู้สึกของเราอะเราจะรู้ว่าเราต้องการอะไรนะคะเหมือนที่เราไปเห็น ไปนั่งทานอาหารนะคะที่ร้านหนึ่งนะคะเขาจัดดอกไม้ได้สวยมากเลยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยร้านอาหารเราของเราก็ควรที่จะมีดอกไม้ เป็นการชาบลูมแบบแต่ไม่มีดอกไม้ เมื่อก่อนก็จะมีกล้วยไม้เยอะมากเลยแต่แบบว่า อยากมีดอกไม้อยู่บนโต๊ะอะโต๊ะอาหารอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าขอเถอะขอให้ร้านเรามีดอกไม้ ขอให้ร้านเราประสบความสำเร็จตอนนี้ปีกว่าแล้ว ขอให้บาร์ประสบความสำเร็จขอให้คนมาเที่ยวเยอะๆแล้วก็ ร้านนวดนะคะตอนนี้ก็คือคนเยอะแล้วนะคะคนก็มาแบบมาแล้วมาอีกนะคะฉะนั้นแล้วนะคะก็ใครที่อยากจะมานวดก็มาเลยนะคะมาเรียนได้แล้วก็มานวดได้นะคะ แล้วนวดแบบ <sighs> นวดรู้สึกว่าไม่รู้เหมือนกันรู้สึกว่านวดแบบดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะเดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อนง่วงมากเลยอะ เดี๋ยวต้องปิดร้านละไปนอนละบ๊ายบายค่ะ ง่วงมากบ๊ายบาย